อีกา แมวบางปูนทุกๆเนี่ยนะครับก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับผมนะครับ แสดงเตือนนะครับช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับทุกคนวันนี้ก็ พาทุกคนทุกท่านนะครับ มาแซ่บมาจวดมาอร่อยกันอีกแล้วนะครับทุกคนนะวันนี้ก็อยู่ที่ห้าง ICS นะครับทุกคนนะก็บรรยากาศยามค่ำยามเย็นนะครับทุกคนนะก็ สวยงามนะครับนะผู้คนค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้นะครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดนะครับนะโอเคนะครับทุกคนนะก็พาทุกคนทุกท่านนะครับมาแซ่บมาจวดนะครับวันนี้ก็มีเป็นต้มผักกาดนะครับนะต้มผักกาดดองซี่โครงหมูนะครับนะ ต้มผักกาดดองซี่โครงหมูนะครับเนี่ย โอ้ย หิวข้าวเลยนะครับทุกคน น่ากินน่าทานนะครับทุกคนนะแล้วก็ เป็นข้าวนะครับ ข้าวไข่ตาหวานนะครับทุกคนนะ โอเคนะครับนอกจากข้าวไข่ตาหวานแล้วก็มีเป็นคากินะครับทุกคนนี่ คากิหรือว่าข้าวขาวหมูนะครับ แต่ว่าเป็นคากินะครับทุกคนนะ ว้า หิวนะครับทุกคน น้ำลายไหล <laughs> โอเคนะครับทุกคนนะ น่ากินน่าทานมากนะครับทุกคนนะโอเคนะครับ ก่อนที่เราจะมาแซ่บมาเจอกันถามข่าวถึงข่าวนะทุกคนทุกท่านครับเป็นไงบ้างสบายดีไหมครับทุกคน ก็ขอให้ทุกคนสบายดีนะมีเงินมีทองใช้เยอะนะครับส่วนผมก็สบายดีนะครับทุกคน นะ นี่ก็เป็นพริกขี้หนูนะครับทุกคนกินกับคากินะครับทุกคนนะ โอ้ใส่เลยนะครับนะ มันก็เป็นกระเทียมนะครับ ข้าวโปะข้างบนนะครับผม ก็โอเคนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพักผ่อนนะครับนะ ก็มาเดินเที่ยวมาเดินชมบรรยากาศนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แล้วก็ห้างไอคอนนะ ซึ่งเขาก็มีงานนะครับวันนี้นะครับนะ เรียกว่างานประเทศไทยเฟสติวัลนะครับทุกคนนะ ซึ่งจัดอยู่ริมแม่น้ำนะครับทุกคน เดี๋ยวตอนขากลับนะครับ จะส่งบรรยากาศให้ทุกคนดูนะครับนะ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็มานั่งอยู่ที่ห้าง ics นะครับ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับไอคอนสยามนะครับ ฝั่งเจริญนครนะครับทุกคนนะ ก็พาทุกคนทุกท่านนะครับ มานั่งกินข้าวนะครับ อร่อยมากนะครับทุกคนนะ ต้มแซ่บกระดูกหมูนะครับทุกคนนะ ต้มแซ่บกระดูกหมูกับผักกาดดองนะครับทุกคน แล้วก็คากินะครับทุกคนนะ ข้าวขาหมูอร่อยมาก สุดยอดนะครับทุกคนนะ โอเคนะครับทุกคนนะ ก็แซ่บๆจวดๆนะครับ ขออนุญาตจัดการกับอาหารบนโต๊ะสักครู่นะครับทุกคน โอเคครับ โอเคนะครับทุกคน หลังจากที่เราใช้เวลา less year 1 ปี 1 ปีผ่านไป <laughs> โอเค หยอกหยอกครับ หยอกนะ ก็หลังจากที่เราใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ก็อาหารในจานก็เกลี้ยงเกลานะครับทุกคน หมดเกลี้ยงนะครับทุกคนนะ เป็นไปตามกาลเวลานะครับนะ หมดนะครับ ก็อร่อยมากนะครับทุกคน วันนี้นะครับ กินข้าวแซ่บนะครับนะ ข้าวขาหมูคากินะครับทุกคน แล้วก็ต้มแซ่บนะ เรียกว่าต้มกระดูกหมูผักกาดดองนะครับนะ แล้วก็ไข่ตาหวานนะครับ แซ่บอร่อยมากนะครับ โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนทุกท่านนะครับ ไปเดินชมบรรยากาศนะครับ อันสวยงามนะครับของห้างไอคอนสยามแล้วก็ ics นะครับทุกคน โอเคครับทุกคนนะ เดี๋ยวเจอกันครับ โอเคนะครับทุกคน หลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนทุกท่านขึ้นไปข้างบนนะ ไปหาเดินดูบรรยากาศของห้าง ics นะครับทุกคนนะ แล้วก็จะพาทุกคนไปนวดเก้าอี้นวดไฟฟ้า ใช้พื้นที่แบบเป็นประโยชน์มาก ข้างล่างก็จะเป็นร้านอาหาร ข้างบนก็จะเป็นโต๊ะนั่งกินข้าว ไอเดียสุดยอด เจ๋งมาก อันนี้นะครับชอบมากนะครับ เครื่องนวดตัวนี้นอนสบาย มันไม่เหมือนที่อื่นนะ มันใหญ่ด้วยนะครับ ที่อื่นมันอาจจะตัวเล็กไปนิดนึง มันแคบนะครับ แต่เครื่องที่นี่สบาย แล้วก็จุดที่เขาติดตั้งเครื่องก็บรรยากาศก็เหมือนแบบชิลๆสบายๆครับ ก็เลยชอบที่จะมานอนแล้วก็นวดเครื่องที่นี่นะครับ